ข้อดีคือ ส่วนใหญ่ก็จะออกฤทธิ์ค่อนข้างเร็ว
ค่ะ
แล้วก็ออกฤทธิ์ยาว หลับแน่ๆครับยังไงก็หลับถ้าไม่เคยทานมาก่อน
อือหือ
ยกเว้นในกรณีที่ คุณทานมาหลายๆตัว
อืม
แล้วก็ทานตัวที่แรงกว่าแล้วพอมาใช้ตัวที่เบากว่าบางทีอาจจะไม่หลับอันนี้เป็นไปได้
อ่า
ข้อเสียของเขาก็คืออย่างที่ได้กล่าวไปแล้วคือการนอนมันไม่เป็นธรรมชาติเหมือนไปกดสมองไว้
อืม อืมอืม
เช้าตื่นมาบางคนจะมึนๆหัว
อืมอืม
แล้วผมเจอเยอะนะครับไม่รู้น้องนุ่มเคยเจอบ้างหรือเปล่าคือคนไข้ผู้ใหญ่หลายๆคนที่ทานยาพวกนี้เป็นระยะเวลานาน
ค่ะ อ่า
เขาจะมาบ่นว่าอาการมึนเนี่ยแหละ
อ่าอ่า
เขาจะใช้คำว่ามึน
ค่ะ
มันไม่ถึงกับปวดแล้วมันก็ไม่ได้ขนาดเวียนแบบโคลงเคลงขนาดนั้นแต่เขารู้สึกว่ามันมึนๆหัวอยู่ทุกวันเนี่ยหลายๆคนเลยครับผมเจอว่าเป็นจากการทานยากลุ่มยานอนหลับนี่แหละที่เรียกว่าเบนโซไดอะซีปีนเนี่ย
อืม ค่ะ
เป็นระยะเวลานานๆแล้วทำให้เขาเกิดอาการมึนๆได้โดยเฉพาะเขาจะมีอาการเวลาที่เปลี่ยนท่าเช่นนั่งแล้วลุกนอนแล้วลุก
อืม อืม
หรือก้มเงยเร็วๆ
ค่ะ
พวกนี้คือมันเป็นลักษณะของเป็น class effect ของยากลุ่มนี้คือเกือบทุกตัวมีอาการคล้ายๆกันหมดคือเวลาเราเปลี่ยนท่าความดันจะตก
อ่าฮะ ค่ะ
ช่วงสั้นๆและทำให้เขาเกิดอาการมึนได้อันนี้เจอบ่อย
อืม อืม